มาเพื่อนกระบะแคปเลขไมล์แค่ 10,000 กับ 205 กิโลเมตร ปี 23 เป็นรุ่น 2.4 Entry ขายแค่ 469,000 ใครซื้อได้ดูคลิปต่อเลยเพื่อนดู 1252 โคตรคุ้ม มาดูนะครับ ยังกับรถป้ายแดงดูคานเดิม สีเดิมโรงงานนะครับ นี่น็อตเนิร์ดไม่เคยแกะ ใหม่มากครับ นี่แก้มไม่เคยแกะ นี่ผมแกะคนแรกเลย ดู น็อตฝาโปรงเนี่ยสวยๆไม่เคยโดนประแจขันเลย นี่เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้า ฝากระโปรงแท้ๆสติ๊กเกอร์ยังอยู่ นี่เอาละครับหนึ่งคันใครหารถใหม่น้อยน้อยเท่าที่ผมขายมานี่ก็น้อยมากแล้วนะเนี่ย10,000 กับ 200 กว่ากิโลอะยางเป็นของดันลอป 2215 65 R16 ยางเป็นปี 23 นี่ดู ซุ้มล้อแห้งๆ ใหม่ๆ ใครเอาไปเดี๋ยวผมพ่นสนิมให้พ่นสนิมท้องรถให้นะ เอาไปเลยหนึ่งคันสวยๆ และที่สำคัญสิ่งที่พี่เพื่อนๆจะได้ก็คือเบาะหนังเป็นหนังไวนิล นะครับ ผู้เช่าเขาไปหุ้มมานะนี่เพื่อนหุ้มสวยด้วย เดือนจะเข็บสองเขาเรียกว่าได้คู่นะครับ สวยๆเลย มีตำหนินิดหน่อย มีลอกนิดหน่อย แค่นี้เอง กุญแจได้มาครบครับ2ดอกมาดู เลขไมล์ครับเพื่อนๆ 10,205 กิโลเมตรตามที่ผมแจ้งครับ โคตร จอทัชสกรีนนะครับ
พรหมจรรย์นะประพฤติจาริก
ไม่ต้องห่วงเลย
สมาบัติ8 และอริยศี
โคตรคุ้มเอา
ถึง
ได้กล้องบันทึกหน้าไปด้วย
ไปอันถึงแล้วก็คือถึง
เกียร์เดินหน้า
ตานะ
นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดสวยๆหัวเกียร์แทบไม่ได้ใช้
มีที่สุด
ดูเพื่อน
คืออนุปาทิเสสนิ
อ้าวแคบ
แล้ว
สวยๆเลยดู
จรรย์คือไตรสิกขา
เบาะแคบเลยแทบไม่มีคนนั่งเลยครับ นี่น็อต
ทิฏฐินะโดยเฉพาะ
โอ้โห เอาละ
เนี่ยถึงแล้ว
ใครหาไม่น้อยคุ้มๆ 469,000 บาทไม่แพงครับเพื่อนๆดูเฮซี เดิมๆกันชนเสริมท้าย หล่อๆเลยใช้งานได้ ไม่มีบุบด้วยอาชีพสำคัญเพื่อนดู liner ครับ liner โตโยต้าแท้นะแทบไม่มีร่องรอยการวางของเลยเพื่อนๆดู ใหม่มากครับ ใหม่มากแล้วก็น็อตดู เดิมจากโรงงานทุกอย่างครับเนี่ย ดูยังไม่ได้ cleaning นะเนี่ยยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น รถเพิ่งกลับมาจากเช่าสั้นนะครับ ใครเห็นแล้วโอ้โหไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนถ้ากำลังถึงหรือว่าจะซื้อไฟแนนซ์ก็จัดให้เลยในส่วนของคันนี้มา
ปัญญา
เอกสารครับเพื่อน
ไปด้วยอริย
เครื่องนี่เห็นไหม
ด้วยอริยผล
2023 กระบะบรรทุกมีหลังคา
ด้วยการ
2.4 ดีเซล 150 แรงม้าลำดับที่ 1 ครับ โอ้โหอีก1คันเอามาเสิร์ฟให้
อริย
วันที่ 12 พฤศจิกายน 68 ใครอยากได้รถสภาพแบบนี้เขาเรียกว่ารถไม่รู้จะเอยังไงแล้ว นะครับราคา 469,000 บาทเลขไมล์10,000 กับ 205 กิโลเมตรรุ่น 2.4 Entry Diesel ปี 23 ใครอยากได้คันนี้ทักมาไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ